สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมสวนอะบิวจังหวัดระนองกันครับ
อาบิวไต้หวันเป็นผลไม้เมืองร้อนที่กำเนิดในแถบอเมริกาใต้นะฮะ
ง่าย
ต่อมาได้นำมาปลูกในไต้หวัน แล้วก็ยังเผยแพร่ไปประเทศเขตร้อนอื่นๆรวมถึงประเทศไทยด้วย
มีหลายรุ่นนะฮะ
เป็นผลไม้ที่มีรสชาติที่หวานอร่อย
อ๋อ
แล้วก็มีเนื้อสัมผัสคล้ายกับเยลลี่มีกลิ่นหอมคล้ายคาราเมลสวนเราจะอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ
ส่วนนี้จะเป็นสวนอินทรีย์นะครับ เห็นว่าบางอันก็จะมีแห้ง
พิกัดตำบลบางริ้นอำเภอเมืองนะครับ สวนนี้ก็คุณหมอดิวนะได้เป็นผู้ปลูกเอาไว้
แกะถุงละ
แล้วก็ปองรักฟาร์มได้มีโอกาสมาสานต่อนะครับ
บิวระนอง
เราก็จะเน้นทำเป็นสวนอินทรีย์
เขานี่ห่อไว้เต็มเลย
เป็นสวนที่ปลอดสารพิษนะครับ หลังจากพายุบัวลอยพัดผ่านวันนี้เงียบดีครับ
ตรงนี้จะสูงนิดนึง
ก็เรียกเวลาเข้าสวนไปเก็บช่วงหน้าฝนก็จะดูแลยากนิดนึง
นี่
เพราะว่าระนองเป็นเมืองที่ฝนตกชุกมากก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ห่อผล
หวานหวานหอมน่ากิน อันนี้ เก็บมาได้สัก หน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมา ผ่า สดๆกันนะครับเก็บที่ใต้ต้นนี้ นี่รุ่นถัดไป ลูกยังเล็ก อุปกรณ์มี1มีด2ช้อน เท่าที่หาได้ตอนนี้นะฮะ นี่ฮะบิว นี่เขาจะ ผิวเหลืองๆเนี่ยแล้วก็ ข้างในจะเป็นเนื้อหมดเลยนะฮะมีเม็ดอยู่นิดนึง บางคน มองว่ามันคล้ายๆกับเสาวรสนะฮะแต่เดี๋ยว จะทำให้ดูว่ามัน คล้ายไหมนะฮะเดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างในนะครับ นี่นะครับเนื้อเป็น เนื้อเยลลี่ หวานแล้วก็หอมนะฮะ นี่นะ ยิ่งเงี้ย เป็นใสๆมันเป็นวุ้นเงี้ย โคตรอร่อย นะฮะ อันน่าเดี๋ยวจะให้มา เดี๋ยวจะชิมละ นี่นะฮะนี่คือเนื้อ เต็มๆเลยนะฮะ ตักเลยนะครับตักเลย บิวน้ำก็จะเยอะหน่อยนะนี่โอเค มีน้ำหยดเลย อร่อยมาก เนื้อเขาจะ หวานหอมละมุน คล้ายๆกับวุ้นเยลลี่ นี่ฮะ กินได้หมดเลย จะให้ดีขึ้นกว่านี้อีกนะ แช่เย็นครับ สุดยอดเลยลูกชายลูกสาวชอบกิน ดูนี่เข้าสวนมายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เนี่ยครับ เจอไปไม่น่าจะเกิน2ลูกก็น่าจะอิ่ม เนี่ยอันนี้เมล็ด ที่สำคัญนี่เมล็ดมันสามารถที่จะไปทำสายพันธุ์ต่อได้ เก็บไว้ก่อน เสียดายครับเสียดายอร่อย ลูกนี้เขา สุก ค่อนข้างดีฮะข้างๆเขาจะเป็นแก้วแล้วเห็นไหมฮะ เป็นวุ้นเยลลี่ครับต้องหามาชิมกันดูนะฮะถ้ามีโอกาส ครับ อ่ะชิ้นหนึ่ง